สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้เรามีวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลานะครับวันนี้มาแบ่งปันเนาะหลายๆรุ่นเลยพี่นะฮะรุ่นยอดนิยมหลายๆรุ่นนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดถึงเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับนางวิจะส่งฟรีนะครับนะถ้าชอบองค์ไหนพี่นะสามารถโทรติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรนะครับก็เป็นหมายเลขเดียวกันก็สามารถ จำอันดับรายการไว้ได้เลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยครับพี่นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ รายการที่1นะครับวันนี้ขอเสนอนะครับรุ่นนี้เลยครับนะเหรียญเจ้าสัวเหนือดวงครับ นี่ครับเหรียญเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะออกวัดพระธาตุพนมนะครับหลวงปู่แม่ตาได้เขียนยันและชื่อรุ่นให้นะครับนี่รุ่นเจ้าสัวเหนือดวงนี่ครับยันตรงนี้นะครับนะที่หลวงปู่แม่ตาเขียนให้และมาลงทางด้านหลังเหรียญด้วยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อสัตตะนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะเป็นรายการรองจากเนื้อนวะนะครับรุ่นนี้นะครับเขาจะไม่ได้การันตีเนื้อโลหะให้นะครับนะฮะนี่ครับส่วนพวกงานผงอย่างเงี้ยพี่จะแนะนำนะครับเขาจะมี เขาเรียกว่า เป็นโลหะนะครับนะครับเป็นโลหะมาใส่ไว้นะครับเพื่อ ไม่ให้เรา โกงครับพี่นะครับ นี่ครับ เพื่อไม่ให้เราโกงว่าเราจะเอาเป็นเนื้อโลหะอย่างเดียวนะครับนี่ นะครับพระผงก็แรงนะครับนะเขาจะมีถ่วงไว้ครับนี่ รายการนี้ครับนั้นผมขอเปิดที่800 บาทราคาเดิมพี่นะฮะเนื้อสัตตะโลหะนะครับยังราคาเดิมให้พี่น้องนะครับนะจับมาได้ก็มาแบ่งปันกันเลย นี่ครับ เลขโค้ดนะครับนะเลข code number อยู่เลข code number 33นะครับนี่ นะครับผมขอดูกล้องผมแป๊บหนึ่งนะพี่นะฮะเลข code number 33นะครับดูกล้องแป๊บนึงครับ นี่ฮะ เลข code number 33พี่ นี่ครับ เนื้อสัตตะนะครับจะสร้างน้อยพี่นี่ฮะ นี่ครับรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนี่ นะครับหลวงปู่เป็นท้ายพิธีนะครับรุ่นนี้นะครับอย่างที่แจ้งทราบนะครับจากพี่ๆท่านใดที่ยังไม่รู้นะครับนะรุ่นนี้นะครับเสกวันที่8นะครับแล้วก็เดือน8สิงหาคมนะครับแล้วก็เกจิที่นิมนต์มาร่วมพุทธาภิเษกนะครับ88เกจิคณาจารย์นะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าเลขรวยเลย8ทั้งนั้นเลยนะครับวันที่8เดือน8 88เกจิคณาจารย์พี่นะครับนี่ครับนะองค์นี้ได้คนเบอร์33ด้วยนะครับนะองค์นี้800 บาทนะครับองค์นี้เนื้อสัตตะ800 บาทนะครับกำลังแรงเลยพี่ชายนะครับ รุ่นนี้จะสร้างเนื้อโลหะนะฮะมีเพียงแค่4หนาม4เนื้อนะครับมีเนื้อ โลหะเป็นนวะนะครับสัตตะนะครับแล้วก็ ทองแดงนะครับแล้วก็ทองฝาบาทนะครับจะมีแค่3-4เนื้อแล้วมีเซอร์ไพรส์ก็คือเนื้อเงินต้องเป็นการจองเลยนะครับรุ่นนี้จะสร้างเนื้อโลหะน้อยมากนะครับโอ้นะฮะ มาดูกันต่อพี่ชายองค์ที่2กันเลยครับนะ รายการที่2เป็นเนื้อทองแดงครับนะฮะเนื้อทองแดงมันปูพี่รายการนี้เลข code number นะฮะเลข code number 4180นะครับเลข code number 1ไอ้4180นะครับนี่ฮะ องค์นี้ครับผิวออกแมงทับเลยพี่นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับองค์นี้นะครับราคาเดิมพี่ชายราคาเดิมครับ500 บาทนะครับ องค์ละ500 บาทนะครับพี่ชายนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่ฮะโอ้โหพี่ดูความสวยนะครับเหรียญคลาสสิกนะครับเหรียญเจ้าสัวเหนือดวงนะครับ นี่ฮะ88เกจิคณาจารย์นะครับ พุทธาภิเษกวิจานี่ฮะ นะฮะองค์ที่2นะครับ ต่อมาเป็นองค์ที่3นะครับพี่ชายนะครับองค์ที่3นะครับเลข code number นะครับ4141โอ้โหเลขเบิ้ลนะครับเลข code number 4141นะครับรายการนี้นะครับนะพี่นะบอกเลยสวยไม่แพ้กันแน่นอนนะครับนะฮะสวยๆคุณคมนูนๆเลยพี่นะครับชอบถูกใจพี่ปิ่งเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะรายการนี้500 บาทเหมือนกันครับรายการที่3นะครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมาเป็นรายการที่4นะครับนะรายการที่4มาเป็นเนื้อผงครับ นะฮะรายการที่4มาเป็นเนื้อผงพี่ นี่ครับ รายการนี้ครับเป็นเนื้อผงนะฮะเนื้อใบลานคชสารล้านปีนะครับผสม เศษผงงานะครับเศษงาช้างอะไรมามีพี่เลข code number องค์นี้ครับเลข code number 355ครับเลข code number 355นะครับพี่ชายนี่ฮะองค์นี้ครับเนื้อผงใบลานนะฮะคชสารล้านปีครับนี่ฮะ มวลสารแน่นๆเลยพี่จ๋านะครับมวลสารแน่นๆกันเลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับพี่ นะครับองค์ละ350 บาทนะครับองค์ละ350 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ชายนะครับองค์ละ350 บาท3องค์ 1,000 บาทนะครับรายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5ครับรายการที่5เป็นเนื้อผงแร่กายสิทธิ์นะครับผสมจีวรด้วยนะครับเนื้อแร่กายสิทธิ์ผสมจีวรนะครับนี่ครับเนื้อแร่กายสิทธิ์พี่ นี่ครับโอ้โห ผิวมวลสารแน่นๆอย่างนี้เลยพี่นะครับ องค์นี้สวยนะครับอยากให้เก็บนะครับเก็บได้เก็บทักกันมาได้เลยพี่นะครับองค์ละ350 บาทนะครับมวลสารแน่นๆพี่เลข code number อะไรพี่มาดูกันเลข code number 5606นะครับรายการที่5เลข code number 5606นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่7ครับ ในรายการที่6พี่โทษทีครับ รายการที่6นะครับมาเป็นเนื้อผงข้าว นะครับเป็นเนื้อคำข้าวนะครับ350เกจิคณาจารย์นะครับนี่ฮะเนื้อผงข้าว350เกจิคณาจารย์ครับดูด้านหลังครับนะฮะมวลสารแน่นๆอย่างนี้เลยพี่จ๋านี่ครับ นี่พี่ นี่ครับโอ้โห เลข code number 5712นะครับเลข code number 5712พี่ดูมวลสารครับ องค์นี้มวลสารแน่นๆนะครับยันขอบเลยนะครับมวลสารแน่นๆยันขอบเลยพี่จ๋านี่ฮะ โอ้โหพี่ นี่ครับรายการนี้รายการที่6นะครับ350 บาทเหมือนกันนะฮะ350 บาทเหมือนกันนะครับพี่ชายนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่6ครับ รายการที่6ครับมาเป็นเนื้อคำข้าวเหมือนกันครับเนี่ยเนื้อคำข้าวเหมือนกันครับองค์นี้ก็มีนะฮะนะฮะมวลสารแน่นๆเหมือนกันพี่ชายนะครับนี่เลขโค้ดองค์นี้ครับ5877นะครับเลขโค้ดเบอร์5877นะโหด้านหลังก็แน่นนะ ด้านหลังมวลสารคือสวยก็แน่นๆเลยพี่นะ นี่ฮะ ลองเลือกชมดูนะครับชอบใจองค์ไหนพี่ลองเลือกดูนะครับ นี่ฮะ โอ้โห โทษทีพี่ไฟเลนเข้านะนี่ ไฟเข้าเลนนะครับ นี่ครับอันนี้องค์ที่6นะครับก็นะฮะองค์ที่7ก็350 บาท นะครับนะฮะ ต่อมาเป็นองค์ที่8ครับ องค์ที่8ครับนะเป็นเนื้อนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยครับเนื้อจินดามณีครับรายการนี้เนื้อผงจินดามณีครับ นี่ฮะ โอ้โหพี่ อย่างงามครับรายการนี้อย่างงามครับ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โห นี่ฮะเลข code number นะจ๊ะ เลข code number 693ครับ เลข code number 693นะครับเนื้อจินดามณีพี่รายการที่8นะครับ350 บาทนะครับ ต่อมารายการที่9ครับนะฮะรายการที่9พี่ดูเลข code number ครับรายการที่9เลข code number 4899นะครับเลข code number 4899นะครับรายการที่9นะฮะ นี่ฮะ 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 นี่ครับรายการที่9นะครับต่อมาเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10จะเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับรายการที่10เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ นี่ สวยๆเลยพี่นะครับเลข code number 2949ครับเลข code number 2949นะครับ นี่ฮะองค์ที่10นะครับ มาลุยกันต่อครับต่อไปเป็นรายการพระกิ่งศิลาภรณ์มหามงคลนะครับเป็นพระกิ่งของหลวงปู่มหาศิลาอีกหนึ่งรุ่นครับเลข code number 150นะครับรายการนี้เลข code number 150นะพี่นี่ครับนะความคมความสวยพี่ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับความคมความสวยไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ นี่ฮะ สวยๆอย่างนี้พี่เลข code number นี่ครับ เลข code number ชัดเจนอยู่แล้วพี่นะครับเลข code number 150นะครับ รายการนี้เลข code number 150องค์ละ450 บาทนะครับ องค์ละ450 บาทนะครับราคาจองร้อยก็300 กว่าบาทแล้วพี่นะฮะ ต่อมารายการที่12ครับ รายการที่12ครับเป็นเนื้อทองแดงครับเลข code number 931นะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำเลข code number 931นะครับรายการที่12นะครับนะฮะองค์ละ450 บาทนะครับต่อมาบริการที่13ครับในรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้านะพี่เป็นเนื้อทองแดงข้าวเบ้านะพี่เลข code number 83ครับนะฮะเนื้อทองแดงข้าวเบ้าเลข code number 83ครับพี่นะฮะรายการที่13นะครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการที่14เป็นเนื้อสนิมเขียวโบราณนะครับเลข code number 364ครับเลข code number 364เนื้อสนิมเขียวใบลานครับนะฮะรายการนี้รายการที่14ครับนะ450 บาทนะครับต่อมาเป็นรายการที่15ครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารเลข code number 235ครับเลข code number 235ด้านหลังสวยๆคมๆนะครับเป็นงานหล่อจิวเวลรี่ครับมีกิ่งนะครับเป็นพักกิ่งนะครับนะรุ่นศิลาพรมหามงคลนะของหลวงปู่มหาศิลานะครับเก็บได้เก็บนะครับตอนนี้ผมเหลือเพียงแค่ 5-6 องค์สุดท้ายเลยครับนะหมดแล้วหมดเลยพี่นะครับ ต่อมาเป็นรายการต่อไปครับนะครับเป็นรายการที่16ครับ รายการที่16นะครับมาเป็นพระเลี่ยมกรอบเลเซอร์นะครับเลี่ยมกรอบเลเซอร์และเลี่ยมกันน้ำให้นะครับนะฮะจะลอกยากนิดนึงนะครับตอนนี้เพราะทางร้านกรอบเคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วครับนะเคลือบแก้วให้เรียบร้อยเลยครับรายการนี้ครับเป็นหลวงพ่อโสธรของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะสวนสงเกเปะนะครับที่วัดโพสีสะอาดของวัดหลวงปู่เก่านี่หลวงปู่นี่เองนะครับนะฮะเลข code number 278นะครับเลข code number 278นะครับองค์นี้นะฮะ นี่ครับเลข code number 278นะครับองค์นี้นะฮะองค์ละ450 บาทนะครับนะฮะองค์ละ450 บาทครับนะมีพร้อมกรอบพร้อมใช้งานเลยครับนะฮะต่อมาองค์ต่อไปครับพี่นะฮะองค์ที่17ครับองค์ที่17ก็เป็นเนื้อรมดำพี่เลข code number 265นะครับเลข code number 265นะครับองค์นี้400เอางี้ก่อนพิเศษโปรโมชั่นวันนี้ครับนะองค์ละ400 บาทนะครับองค์ละ400 บาทเลยกันนะครับงานแปดเหลี่ยมนะครับพร้อมกรอบเลย มาวันนี้ครับเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับเลข code number 820นะครับเลข code number 820นะครับเนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับรายการนี้ก็400 บาทนะครับต่อมาครับรายการที่19ครับนะรายการนี้ก็เนื้อมหาชนวนมวลสารนะครับมาดูเลข code number องค์นี้กันครับเลข code number 870นะครับรายการนี้เลข code number 870นะครับเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่นะฮะรายการนี้400 บาทจัดส่งฟรีครับ ต่อมารายการที่20ครับ รายการ20เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ เนื้อทองแดงผิวไฟพี่เลข code number 1269นะครับเลข code number 1269นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟพี่นะฮะ400 บาทนะครับรายการที่20นะครับ ต่อมาการ21ครับเป็นงานรูปหล่อลอยองค์ครับนะรูปหล่อลอยองค์พี่นะของแท้รับการแท้จากวัดเลยนะครับนะรายการนี้เลขโค้ดด้านล่างนะครับต้องแกะดูนะพี่นะฮะแน่ใจว่าเลขโค้ดอะไรพี่นะฮะแต่กล่องมีพร้อมใช้เลยนะครับรายการนี้ครับนะรายการที่21นะครับองค์นี้นะครับแบ่งปันพี่น้องที่นะฮะ550 บาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่550 บาทนะครับนะองค์นี้ ต่อมารายการต่อไปครับนะรายการนี้เป็นองค์ต่อไปครับองค์ที่22ครับรายการนี้ครับนะก็550 บาทนะครับรายการนี้550 บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่23ครับนะรายการ23ครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำขุดเงาครับรายการนี้เปิดอยู่ที่600 บาทนะครับรายการนี้เปิดอยู่600 บาทรายการนี้เป็นรายการจองนะครับรายการนี้เป็นรายการจองนะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่24ครับเนื้อทองแดงขุดเงาลมดำครับนะรายการที่24นะครับรายการนี้600บาทนะครับเป็นรายการจองนะครับนะฮะรายการนี้เป็นรายการจองนะครับนะ นี่ฮะ ต่อมาเป็นรายการที่25ครับรายการ25กับเหรียญพระพรหมนะฮะเลี่ยมกรอบ CZ ให้นะครับเลขค้นเบอร์201ครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคนะครับดูพี่กรอบฝังพลอยยังสวยเลยนะครับกรอบฝังพลอยยังสวยพี่นะฮะองค์นี้ครับคิดราคาเบาๆพี่นะครับขอคิด700บาทพอนะครับขอที่700บาทพอพี่ฮะค่ากรอบก็แทบไม่ได้แล้วพี่นะครับรายการนี้ขอ700บาทเหลือองค์เดียวองค์สุดท้ายแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยพี่จ๋านะฮะรายการ25ครับ ต่อมารายการ26ครับรายการนี้เป็นลงยาชมพูมุกครับนะลงยาแดงมุกหรือชมพูมุกนะฮะเลขโค้ดเบอร์2113นะครับเลขโค้ดเบอร์2113พี่รายการนี้คิดเพียงแค่600บาทจัดส่งให้ฟรีครับรายการนี้คิดเพียงแค่600บาทจัดส่งให้ฟรีครับต่อมาเป็นรายการที่27ครับนะมีองค์หนึ่งครับรายการนี้เป็นลงยาม่วงมุกครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์2240ครับ2240พี่รายการนี้ก็200เอ้ย รายการนี้ก็600 บาทนะครับรายการนี้600 บาทนะครับจะส่งให้ฟรีครับรายการ27นะครับสำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปัน27รายการนะพี่นะชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดข้ามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่นะขอบคุณมากนะครับ